เบาๆเด้อ
นี่นะข้านะเริ่มวันนี้นะ
ไอ้แล้วมันมู่แบบว่าเฮาหนีไม่ได้ซื่อๆอยู่นะ
สิลงนอง
เอ
ฮะ
ลงนองอนาเกมแห่ได้มื้อนี้
อ
แบบนี้ไม่ได้เนาะเว้าง่าย
แห่ บ่ฮู้ว่าสิได้บ่นี่นะแดดฮ้อนเลย
พวกงานหมู่หมดซื้อซื้อได้
หอนแดดไปก็มาลงหอน
แม้นั่นคือเขาหาที่นี่มัน
<laughs>
เป็น
บ่
มันมันฮ้อนลงนองบางเทื่อ
ได้
ไปเนาะคนที่เล่นไปซื้อได้
มันเย็นเด้
เอา
หาได้หาเจ๊
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งมันสิได้บ่โอ้อุกเจออยู่
ย่างเทกะ มอหมดเอาแต่
โอ้เจอแล้ว
ขี้ตม
เจ็ดเมื่อคืน
<laughs> ขี้ตมพี่น้องก็ขี้ตมลายเด้
ตอนนี้ได้เขาล้านป่ายแล้วบ่ย่า
มื้อนี้ก็ได้โอกาสมากินปลาในชาวบ้านเขาทุกคน กินปลาหน้าชาวบ้านเขาเขาว่าปลาลาย ปลาคอปลาธรรมชาติลายนะมันนี่ได้โอกาสสิมาไทยลองเบิ่งว่า สิได้หรือบ่ได้ เขาโซนมานะเขาก็เลยมา บรรยากาศสุดแดดวันนี้ สี่สิบเอ็ดองศา ไปได้เต็มลงได้ เต็มลงได้
ไป
หลายบ่ป่านะ
บ่ได้อยู่ป่า แต่ลงเจอได้
เออหลายคนแล้วมานี่ก็
แต่ลงนั้นเอามองกัดนั้นจะเจอจะบ่ได้เนาะ
มีเสื้อหนองเลย
มาตึกฟ้าเอ้ย
<laughs>
โลละได้ ลงน้ำมันหอน
เอาละ
เอาบอลมาแกงละ
เอามาอ้อม
เอ อ
เดี๋ยว พอจานก็มีเอานาคมาดิ้นน้ำแต่แล้ว
บอลว่าน
นาคก็ไม่ได้มา เออ นั่นนะนั่นไหนคุณนาค้
โอ
พอจานก็มีเอา
เอาทุกคน แดดมาสิแดดที่มาลงป่าจะเป็นจังไดแล้วมื้อนี้ฮะ สิบสองโมงมื้อนี้สี่สิบเอ็ดองศาความร้อน มีสอง เค ที วี ก็มามื้อนี้ สองดั้งเดิมเพราะนั้นแต่ปัจจุบันน่าจะเป็นกงยูป้านะ เพิ่นก็มาคือกันสองดั้งเดิมเพิ่น เค ที วี ไปไปสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่ง
ออนป่านนั้นมดสองเชน
เงิน เงินจับแน่เงินตุงมันดึงไปจนหมด
เออ
เฮาก็ยังไม่ได้ว่าพวกอายังมันเฮาว่า
อืม
มันเอาสองพันหนึ่งนะมันตาที่กลางล้านจะเฮา
ว่าในโบ
เออ
อืม
โบลี่นะเฮ้อเนาะ
เอาฮะ
ขึ้นเหนียวแท้เนาะ
เฮาว่า
เงินไตมันก็เฮ้อ
มือมือมันไม่ได้มือเงินนะเฮาก็ไม่ได้
เอาเงินไปมันก็เฮ้อ
เออ
นั้นเท่าบ่แล้วมันดึงของเฮาเฮาก็เอาเฮ้อ
บ่ได้ได้เขาชอกชามเชนหมด
เงินมันจับไผเฮามันก็ดึงไปเงินตุงเงินมันเอาไปเฮาว่าเฮาไม่ได้เว้าเด้อเฮาว่า
เออเป็นนะ บัดแล้วเพิ่นมือเงินละเท่าจะเฮาเฮาเว้าเฮาไม่ได้ลงเฮาโตนะวะ
ไปไปไป ไปไป
เออ
โบกกล้าจะเฮาเว้า
มาเฮาดึงเงินสองพันตาที่เฮา
มัน บอนยาวกว้าง
โถ
บ่ได้เฮ็ดนั่นละเฮ็ดนั่นละ
ถ้าเงินสองแสนนี่นะ
มีคือเห็นบ่หมู่เอาเงินเข้าไปนะเขาเบา
แม่โว้
ถ้าจะเย็บข้อพ้นละคืนนี้
เออ เงินทำนั้นเขาบอกโอ้ยโหงกูเล่าไปทำนี้
อัน
เขาเฮ้อหมู่หมูลาก็ยังเฮ้อเขาเบา
หมออันนั้นว้าว หมอแว้งแล้วว้าวว้าวเด้อตกกระจายเย็บข้อพลวนว่ายพระเคยคือเด็กของภรรยานเพ้อ
เออโซ่ใจของคนเนาะ
ไปไปพร้อมแล้วบ่เฮ้ย
คือว่า
ไป
พร้อมแล้วปะ
ปะปะปะ พร้อม ที่จะหาปลามากินก่อนวันนี้นะเอ้า
เออ
บ่มีแต่
แห่บ่ได้พูเผานี่นะ ไม่ได้พูเลย
ได้เรื่องเชื่อ
เอาแล้วว่าเสื้อมาใส่แล้วยังว่าแต่ยังไปห้าแสนแล้วนี่นะ
แห่ไหมบ่อะไรนะ
เพิ่งยอมบ้าง
เออ
อ๋อยอมมันมีท่านนะยอมอะไรซื้อมามื้อนี้
มัดบ่มัดถ้ามีเป็นนะ
บ่บ่บ่มัดแล้วเขาตึกเสียก่อน
บ่มัดไม่ได้เลยมัดมันนี้ท่านให้กินได้
ยอมพอได้แก้คือเก้า
ไปไปเลย
ตึกเสียก่อน
โอเป็นมาอยู่บ่เนาะ
เฮ้ยเป็นเลย
มีเทงฮะไร โอ้สายน้ำนี่บ่แห้งจักน้อยเลยนี่นะ อ้า ที่ลึกกว่าสายน้ำทุกคน บ่มีแห้งนะ น้ำเขียวทึบเลย ขนาดย่ำแรงได้นี่ เลิกกะหรี่บ่ฮันนะ
ปี ปีนี้แห้งแล้งแต่กระน้ำอยู่นี่บ่แห้ง
เออ
ได้ว่าเรียบร้อย เชื่อเขาไปกัดเลยนะ
สุดยอดประเทศมันนี้นะ แดดสุดยอด ไปพี่น้องไปไปลุ้นน้ำกันไป จะได้กินป่าด้วยบ่ได้กินมันเนี่ย โอ้ยลม โอ้ ความหอนสุดๆมันนี้มีหอนบ่นี่นะ
เห็นแตะไม้เขานะ
เนี่ยขวางโกมกันนะ เนี่ยขวางโกมนะ เจอปีงใช่เบิ่งเอามันนี่ โอ้เย็นขนาด เจอปีงเนี่ยเฮ้นทันทีเลยนะมันนี่นะ โอ้เย็นขนาด เย็นขนาดพี่น้อง โอ้ โอ้มีแต่น้ำทั้งหมดเลยนี่
นี่ละเอามาไหม มาลงน้ำนี่
ปลากระบอกปะ โอ้ยำละ
กินหอยคม
เออ <laughs> หอยปังไข่ได้ไหน
เออ เออ
เหม็นปะ เออยังบ่เคยกินเลย
เอามาแม่แก้วนะลงน้ำนี่
เคยกินหอยปัง หอยขมมาได้
ฮัลโหล ฮัลโหลเดี๋ยวนี้ โอ
ปิง้
ยเอาปล่อยแก้วไหม
หอยก็เด้อปิง ยอมแล้วปีง มาลงมาลงมาขโนนี่ เออลงมาน้ำคุณเนี่ยลงมา คือคือบัดนี้
ป่าเขาเป่าป่านะ
เอากะ เอาขนมสิก้อน จะเอาม่องยกมาเลย
ทำไมตู้นะปะ
ล่มแล้วนี่ ล่มล่ม
อย่ากาดบ่เฮาไปเลยแล้วบัดนี้
ยอมแล้ว ยอมแล้วอยู่แนวนั้น อยู่สามบ่อนเลย เห็นไปเบิ่งยาวเลยนี่ก็ยังเอายาแล้วนะ ดำล้นๆนะว่าอะไรเนี่ยนะ
อืมได้นะ
โอ้ยบ่เว้าป่าอยู่หั่น
มันมีได้
เออดองแล้วดองแล้ว
เมนบ่
โอ้โห
เออ
ดองสุดแซ่สิเออ
เอาความ
โอ้ปะโบนะ
เออแต่ผู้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 ไม่ไม่
เออเดี๋ยวเลิกวันนี้หันนะบ่
ที่เราแห่นะฮะ
ผู้
เดี๋ยวเลิกวันนี้นะหันนะ
จังหวะ
อ้าว
เพิ่นได้ป่าใหญ่นี่เพิ่นพอป่าใหญ่
เออดองอีเลย
เดี๋ยวเลิกวันนี้นะ
เพิ่นพอป่าใหญ่
ถูกใส่พอไปยัง
โอ้ปะใหญ่แล้วเนี่ย
เทปไปนะ
โอ้ปะใหญ่แล้ว
เออไหลแล้วไหลแล้ว
โอ้ยตอบ
เออ
ตอไม่แงป่าหันละ
ปะใหญ่แล้วเออ ความ
ไหลไปใหญ่แล้วเออ
เอาไหม
เอาไหม อืม
ท่านบ่
ใหญ่บ่
หมุนมี
ขึ้นไหล
จำฮุก
อย่าโผล่ยก
คือไหลโทษโทษแต่เมื่อกี้
ก็ไปต่อกันแล้วไปหือเอาคอย
โอ้แต่น่าสมโมกโมกงมเหเลย
โอ้ยอยู่หันแล้วป่านะ
เขาเหมือนเอาแหกตัวจะจ้องจะเซลปากกระบอกแค่นี้
เฮาอีได้
เออ
เอายามาโตกลุ่มป่าใหญ่นะ
ต่อไม่แงนะ ไหลมาผู้มันอยู่ในแงนี่
หมวยว่ากูว่า
ต่อแงมันก็แล้วผมเลย
ยอมเลยยอมบน ป่ากระซ่า
อืม
ป่าปีพันโตมากับเฮาหลีหันได้ได้เห็นมีมัง
อยู่ห้านป่า
อันนี้ก็ปากกระบอกโหโปเนอะ เออที่ ที่คูณสองไหมฮะได้
เออผ่านสองคน
เออ
ที่เราเธอนะ
เหรอ เอาลองดูฮะ กัดโซ่ดู
หมดแล้ว
เออ ปลาตะ ที่ใส่คักแต่นี้นะ
อันน้ำอ้อยหน้า
เออ เอาลองมึงดูรสชาติเป็นไง
ที่เรียกว่าพระโกมมันเขาว่า
อืม น้ำมวยหน้าคือเป็นอันนี้เนาะ
โอ้กินแล้วมีแห้งดีปื้นๆแล้วนะ
นั่นนะ
ครับครับครับ
ยังยังเราได้ไหม เอาละ ได้เราก็เมา
พี่ที่กำลังเผากันอยู่นี่ อืม
กำลังเผา ป่าใน
ป่าในได้นี่เนาะ
ป่าใน
เดี๋ยว เออเดี๋ยวป่าป้าได้นี่
ป่าป้า
ป่าป้าแล้วนะ
เราโมหน่อยเราว่าอันนี้เนาะ
มาน้อย
บ่แล้วยันว่าเราอันบ้านนนย่างนนยิง
เอาลองมึงดูรสชาติเป็นไง
เราหาต้มน้ำปลา
เออคันเราต้มน้ำบานนั่นแซ่บ
ป่ายังบ่ได้กินเหล้าก่อน
กินแล้ว กินเฮ้ยแซ่บเพื่อนโอ้
เอาลองเบิ่งรสชาติเป็นเลย
เออเอาเอาเอาปลามากินเลย
โอ้ ฮะข้าวหอยปังเลยนะ
เยอะเข้าแล้ว
อืม
บ่ไหว
หอยปังสดๆเลย
ยังดิบๆเอาออกง่ายๆแซ่บได้ เพราะเราไม่เคยกินสุด
เส้นเธอลองมั้
มีร่องได้อย่าร่องได้ห้าอ้อได้ <laughs> ต้องกินซุก นี่น้ำลายมันก็ยัง
โอ้
ครบเด้
สดเลยหอยปังสดสด
นี่
อืมไข่มันก็มี
ไข่ก็มีบ่เอาได้ไข่มัน
กับผักเพื่อนนี่ผักแหวน
ผักเวน
เอาเบิ้งบาน
อืม อืม
อืมเสียงกึบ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 เสียงนี้
อืมอืม
ปลาเด้อว่าทางนั้นก็ได้
อืมเอาเข้าเข้าผมอืม
พี่น้อง
มีอีเถาผมเด้อ
แม่โว้
แซ่บแบบนี้นะ
เผาของแท้นี่นะ
เอาเลยพัก
อันนี้ด้วยซะ
มีเอามาเฮ้ย
หอยดิบ
หอยไหมนะ
อันนี้เอิ้นว่าหอยดิบหอยหักข้อ ผู้ไทยเขาเอิ้นว่าหอยหักข้อ
พักกับคือบ่มี
หักกลับกันน้อยพี่น้องเอ้ย
พักกับน้อย
แจ้วสิบ่เว้าแจ้วเถอะหลาย
ลงคลิปเนี่ยตี้แหละ
กำลังลงอยู่
บ่ให้แน่สัตว์
กองหน่วยเดียวเพื่อกันญาติเฮา
ข้าวกันได้ไหมน้องเด้อ
อืม ข้าวปลาเด้อ
อืม
เอาหดฟังเฮา
น้ำลังช็อกเก็ตปลา
อืม
ย่ามนี่ป่าไข่เด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกันเด้อป่าย่ามนี่เด้อไข่
ไข่ชุโตเนาะ
ให้ขอ
กระโตมันอ่อนเจ้าเจ้าจางๆหน่อยนึง
คือไรเหรอ
อืม แต่ว่าไข่เด้อ อืมครับ
นี่กระโตก
เดียดเพิ่นนี่นะ
เอ็ด เมงป่า
เฮ็ดเมงบ่
เมงป่า มีแต่ปลากระบอกปลาซิ่วทั้งหมดนี่
เออเอ็ดเวงเอ็ดเมง
เมงป่าก็เป็นเยาเป็นตะโก้ยได้
เมงก็เป็น
แซ่บ
ลองกัดหูเขาเบิ่งดู
กัดนี่ได้นะไม่เคยกัด
มาลองมึงดู
กินไม่ได้
กัดหูมันน่ะทิ่มย่ำกระโตมันลองเบิ่ง
นั่นน่ะมาซะ
อืม
เขาว่าเฮ็ดเมียงเฮ็ดแบบ
เอาทุกคน ผ่านไปแล้วสองชั่วโมง สองชั่วโมงไปปลายแล้วตอนนี้ ป่ากระแบ่งไปเฮ็ดกินน้ำ อีกโซนหนึ่งก็ตึกทาน้ำ ไป ไปเบิ่งป่าที่ได้ว่าที่ไรซั่นเบิ่ง เขาไปเฮ็ดกินก็หลายอยู่นะเขาไปซอยก้อย ทีมงานของเขาก็สู้ขนาดนะ สิบกว่าคนทีมงานก็ บนีง่ายมันเนี่ย พ่อปิ้นง่าขึ้นละมันนี่นะ
เขาได้สะ
โอ้เต็มคลองยัดเลย
ที่ได้ดองพอดี
เขายังเฮ็ดบ่หลบบ่หลบบ่หลบหลบอยู่สิ หาสิ
ผู้ คลองร้อยบักใหญ่
อ๋อเด็กน้อยพักกัน
ผู้น้าทีมงานเด็กน้อยกับผู้แซวแซวอยู่
ว่าทุกสี่ได้ โอ้
กิโล
เพราะว่าตัวนอนได้
น่าจะเข้าป้าเอาเอาแจ้มาด้วย
เออ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาบ่บ่ได้สองเกตเลยนะ
โอ้ เบิ่งเอา
บ่เดี๋ยวนี้นะวะ
ปากกระบอกก็มีแมนเบิ่ง เจ้าได้ ปากกระบอกยังพ่อทนนะ เจ้าก็เต็มพร้อม
ปะโคได้เข้าไว้อยู่ฮันปะโคเยอะ
เจ้ามีแต่คลองนั้นนะคลองนี้ก็มี มีแต่ปลาขาวปลากระบอกทั้งหมด เอาซอเก็ตมึงดู โซ่เบิ่ง
แต่ว่าแต่ว่าจะซอเกตซอเกตให้มีซอ
เออจะนี้ละพอดีพองามแล้วนี่ เอา
จานเล้งก็มีมาก
แน่ พร้อมแล้วบัดนี้ โหกระเด็ดเรียบร้อยแล้ว แก้วก็พร้อมแล้ว
เฮ็ดเอาเลยนะนะ
เบิ่งระดับอาจารย์เขากิน
รอเจ้วได้อันนี้ได้
พร้อมละ
นี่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 
ของแท้
ตู้เจ้วมาเด้อพี่น้องได้กินน้ำเด้อนี่เด้อ
สุดๆเอานี่
เดี๋ยวนั้นหรอ
พักพัก
โอ้นี่เราได้
พักพักพัก
สุดยอดแล้วนี่
พักกับพักกลมเลย
มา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 โอ้ย
เอาแล้วบาดนี้เอาแล้ว
ข้าวล่างข้าว
ป่าอยู่คลองหมดแล้วป่านี่
เพื่อนว่าข้าแม่พญาติ
น่า
ยอดสุดยอด
น้ำอ้อยหน้าวะ
น้ำอ้อยหน้า น้ำข้าวนี่น้ำน้ำข้าวน้ำข้าวสุดยอดสุดยอด
พักไปไร
ผักเลย แซ่บหลายแซ่บหลายอาหารบ้านเฮานี่พี่น้องเอ้ย
จงไปกินแรกเลยเนาะ
แซ่บหลาย
หมดหมดได้เจ้ามากินแรกเนี่ยได้
โตใหญ่
โอเค สุดยอด
อ้าว
สุดยอดสุดยอด
อันนี้เฮากันไม่ได้อันนี้เฮาอะไรไม่ได้
เออต้องมีแนวแก้เนาะ
ต้องมีแนวแก้เฮา
เออ
ต้องมีแนวแก้
มันจะค่อยแซ่บ
มันใหญ่โพด
อ้าว
เอาลูนะโลกโลด
เฮ็ด
ได้คือ เรื่องน้ำ
ไปล่างให้เราได้
โอ้
หาเบิ่งตัวห้ามตัวน้อยบ่มี
อ่าตัว
ยันต่อ
เนี่ยไปล้างข้าวเลยกินได้ป่าเนี่ย เอามาลดเป็นตัวเนาะ
เอา
เอาไป
เอาไหมโชว์เกตเฮารถ
ล้างข้าวแล้ว
โอ้เอาอีกแล้วนะนะ
มามาสม
เออซอยซอย
โซโซโซซอยดับ
โอ้โหโทษโทษ อ๋อ
อ่า เด็ดโถเรียบร้อย
เบิ่งเอา
เอาไหมผม
เรียบร้อยแล้วเด็ดโถเรียบร้อยใส่มันนะ จงไปกินแรงเด้อ
กินเลขฮะยังบ่ลืม
อืม
โอ้ลำครับ
มามามาไล่สดไล่สด
มามา
ไลฟ์สดกินปลาดิบ
เอาแล้วแบ่งขึงละบัดนี่เบิ่งเอา แบ่งขึงได้
ไลฟ์สดกินปลาดิบ
เออ
หน้าปลาคอนี่หลงๆ
ได้ได้ได้นี่
อืม
นี่ตุยเลยได้
เอา
กาวเลยกาวเลย
เอา
เอาถ้า
ได้ได้ตัวนี้
เออ
ฟังเสียงมานี่
เอามาสิไปล่างเถอะนี่
ของพี่น้องนี่นะนะ
กึบกึบกึบโอ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อันนี้มันเป็นผักธรรมชาติพี่น้องเอ๋ย
้ย เอ
ผักกลมธรรมชาติ
อ
ล่างเพื่อนะปุญญานะ
บ้านเฮา
ปลอดสารพิษนี่นะ
แม่นละ
ล่างให้ล่างไม่ได้
หลังบ้านเขาว่าผักดอกย้อน
เอ
ซอกเก็ตให้ได้
อ
อืม
หลังบ้านบอกว่าผักเฮอลิน
นาน
บ้านถ้าเฮาภาษาพุทธไทยก็ฮ้องว่าผักกลม
อืมคัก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 
เอ
นี่นะ
อ
เอามาเสิร์ฟนี่
โอ้
พักพักพัก
แจ้ก็แจ้ขี้มันพี่น้องว่าแซ่บเท่าใด
โอ้สุดยอดหลายสุดยอดหลาย
นาน
พักพักมันเฮาเนี่ย
แซ่บมาเด้อ
มาสุดยอดเลยในของเท่
ผักพี่น้องเอ๋ย no
อืม
แซ่บ
เอาเลยมีเอาพักเข้ามีได้บ่
เอาเหรอ
เป็นตะคืนน้ำลายน้ำแท้นี่
ได้นะ
มันลดเลยยา
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
อืม
คนนี้มันแซ่บเนาะอาหารบ้านเฮาเอาเฮาแล้วบอก
คัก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 
กำลังได้ทีได้ทางแล้วตอนนี้นะมาเด้อ
เฮ็ดเพอห่อพี่เลยนะห่อป่าบ่
ห่อป่า
เออ
ห่อป่าดิบ
แล้ว
โอ้สุดยอดยังนะปดิบไปแล้ว
อืมอืม สุดยอดนะอืม
ป่าขันชมพร้อม
อืม
ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าหมู่เด้อนี่
คัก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 
เอาตัวนี้เลยล่ะว้า
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เย็นไหมอันนี้
เจ้าละเอาไหม
เอาแม่แม่
โห
ตัวที่สามมาแล้วได้
สดๆมาเลยนะนะ
เออ เอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ต้องเพก่อนเอากระดูกก่อนอย่ามันฆ่าข้อ
นั่น
มันเป็นกลาง
มันเป็นกลาง
เอา ไม่ใช่ป่ะ
คือมาสำเร็จชีวิตลูก ข้าคู่เจ
ตู้แจ้วปัน
ว
เอา
โอ้ย คือนอนพักไงวะ
เออตุ้ยเข้าไปแล้ว
กลมห่อ
พักของบอกพักของบ่ขึ้น พักนอนรับ
เออ
กินแล้วรับเลยใช่
อืม
อืมคักคักคัก
สุดยอด ตัวนี้นั่งมาได้ตัวนี้เนาะ
กินแล้วแล้วเอานี้ล้างพี่น้องเอ้ย
เออ
มัน
มันต้องมีน้ำข้าวล้าง
พักตัวนั้นก็มาแล้ว
เลิกกินก้อน
ของเท่แน่นอน นี่นี่ของเท่ เพื่อจะของเท่นะมารถอยู่นี่ไปฟังน้องนี่แหละ
อ่า
กาเหาะ
มันหอนพี่น้องเอ้ย
เออ
จะเห็นเอาเริ่มมันหอนลงมันน้ำนะใครแด้
ของแก้ข้าว
มันจะมี
โอ้เรามาเลิกกันทุกคน
ข่าวท้ายคลิปเลยนะ
โอ้โหหมดแล้วไว้
เห็นปลาอะไรแล้วไปปะไปเบิ้งปะ
เอาไปละ
เอารถ
ต่ำพดขาเฮ้ย
อืมอืม
ดองขยะขยะไปเชื่อมันละ
อยู่นี่แหละ
อืม
กำลังงมกำลังงมกำลังงม
เบิ้งทีมงานเฮาทุกคน
กำลังกำลัง
สี่ห้าคนอยู่มงนี้
อืม โอ้สุ่มเขานี่
อืม
โอ้สุ่มเขาเชียว
เอาขยะขยะจะค่อยมากที่นี่
อาโลด
ปากบ่อทำไมดิเอา
กระบอกโฮโปทั้งหมดพี่น้องเลย
มีของแท้ทั้งหมดเลย
มานแล้วมานละ
ป่าอยู่ประมาณห้าร้อยโตพี่น้อง
แม่โม
เพราะว่าบ้านห้านะมีแต่ปลาแนวนี้พี่น้องอันนั้นแต่ปลากระบอกนี่นะลาบแซ่บห้าวพี่เลยนี่นะ
นี่ตรงงับเลย
เอ็ดกอเอ็ดเผือแล้วก็แซ่บ
ธรรมชาติมีแต่แนวแซ่บ
คุยแจ้คุยอย่างกะคัก
สุดยอดสุดยอด
ผมเจอน้ำทะเลอ้อยป่าเลย
เอออยู่ยังยัก
ยังหลายโตปะ
มันมาจากตีนแห่พี่
ผมเจอทะเลรถได้ป่าได้ เอาเลย
บุดีกาวเลยนะ
เอาเอาดิ
มาแจ้วมาแจ้วมา
เอารถรถรถไล่สดเลยนี่
มาก่อน
ไล่สดแล้วนะเออ
เสียดายแจ้วอยู่เทิง
แจ้วมาก่อน
ต้องใส่แก้วเลยนี่สดสดสดเลย
ชดชดชด
แจ้ได้ชิเลอร์ลง
มาทำพี่น้องนี่
เมือง
เออเอาเฮ็ด
เบิ่งเหงาเบิ่งซอสเด็ดเด้อพี่น้องเด้ออืม
แซ่บได้แซ่บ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 
คัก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 
โอ้มึงก็กินนี่นะ เอาเบิ่งจับแจ้วเบิ่งนี่นะ หักเอาเสียโหมันนะ ฮะมาจำโซ่เบิ่ง อืมโธ่ อายเขาแล้ว อ่า โอ้ เป็นอะไรรสชาติ
แซ่บ
แซ่บ ปลา ส่วนท่านผู้ชมมากินน้ำดู ส่วนนี้
เอาเยอะผู้ชมมากินกันไหม
เออ อะไรเบิ่งกล้องได้ไหม โอ้ยอมใจเขาแล้วพี่น้องเลย เขากินได้เสยได้ เอา เอาทุกคน ตึกปากอะ พอสมควรแล้วล่ะ สามชั่วโมงละปากได้หลายเติบ ทีมงานก็ไปก้อยท่าละ ขึ้นมาท่ากินข้าวถึงสี่โมงแรงละ เริ่มตึกตั้งแต่ สิบสองโมงหาบ่ายโมงเริ่มตึก ผ่านไปสามชั่วโมงแล้วตอนนี้ ทีมงานเมยล้าเลย ขึ้นมาท่ากินข้าวก็จะกำลังก้อยป่าอยู่ ขอลองก็เด้อท่านผู้ชมเด้อ เมงป่า เมงป่ากระเบาะ
แม่มาคิดในล่าปีเฮา ไม่แม่ล้าง คิดนี่ปี
แต่นี้ก้อยป่ะแต่นี้นะ กินปะ
น้ำเชี่ยวเข้าตาละ ช่วยได้ไหม คักคักคักบ่
เอาถาปั่นเหือบ่ะ แซ่บ
ใส่ได้ผักน้องเขาไม่ทันเอามาอยู่พวก
เริ่มหิวเข้าแล้วบัดนี้ เบิกเหงาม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 า
โอ้ยรถก็ลงมาหมดบ่
ทีมงานเริ่มหิวแล้ว
โอ้ยมีหิวนะ
มามามาทุกคนมา
ไปตะกินบ่
ข้าวน้ำกันมาบัดนี้
อืมไปตะกินด้วย
คัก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  อืมเห็ดเมียงป่า
เออ
อืม ของกิน เลิกนะคลิปละ
ตัวนี้นะ
คลิปละ
ไม่ไม่
เด้อกินแล้วบ่ ฮะ
ผมไหม
จะกินแล้ว
ติดเผาเขาอยู่ซิแล้ว
กินด้วยกัน
มามามา
น้าสิข้าวข้างล่างนะเอาไหม
ตัวนี้บ่
ตีวง
ตัวนี้นะ
เด้อมาเด้อ
กินได้ละกิน
หมอพี่น้องเหรอ
ตัวตัวตัวนี้นะกระจายไปพวก แก้วพร้อมเลย
พักบ่
บ่
บ้าไปให้ต้อนน้อยๆกินคือเก้า
ตอนน้อยๆกินคือเก้าเนาะเนี่ยนี้นะ
แซ่บ
ไม่มีแพ้เฮ็ดในนั้นแล้ว
นี่เห็นบ่เห็นบ่ท่านผู้ชม
อืมเบิ่งเอาเขานำเสนอแล้วบ้าง
เออพอ ส่งผลคุณเลย
มันได้โค้เลยหาวเลย
นะ
โค้งเสียแล้วเนาะ
ปั้นเน้นๆเอาข้าวเนี่ยตาแดดกินนี่มันฮ้อนแล้วก็มาก
กินไม่ได้เพราะฉะนั้น
เอามาเนาะมันคนกินแซ่บ
มาหนังไหมฮะ
นะ
นั่งอยู่มุมนั้นก็ได้
ไข่ฮะไข่เลยนะ
หมดขั้น ตัวนี้มันจะแข็ง น้องชื่อถุงชื่อติ๊บมันแข็ง
แล้วผมพามาเถอะ
ปูจันเทิงเลยไปเท่าไหร่
ข้าวนี่นี่มันจะได้มันเป็นนั่น
เอาป่านะมาซื้อนี้เนี่ยนะป่าตอนนั้นนะ
ทงยาง
อันเดียวกันนะ
เมื่อตอนนี้ก้อย
อันนั้นแม่งนะ
โอ้
อันนี้ปรุงรสนะ
อันนั้นนะ
หอนกระแดงนะ
ก็จะเป็นเทปเนาะ
ข้าวป่า ข้าวมันแซ่บก็แซ่บมัน
นี่เขา เย็น เงินแกเมื่อแล้วบอก
ยังได้
ยาหรือเปล่า
ยังไม่
แซ่บบ่
ไม่เข้าสู่หงยำกระเด็ดคักคัก
ก้อยป่าชุดยอดบ่ เมี่ยงป่า
ไม่
ส้มน้อย
กินผู้เดียวกินไม่ได้
กินได้แต่หลายคน
เออส้มมัน
หลายคนแล้วพอกิน
มันเยอะข้าวแห้ง
บอกนะฮะเอา
กินจะพันเขากิน
ก็มันดังร้อยจะเสื้อ
เขาบอกว่าบ่ม่วนหัวละโอ้ยก็หลายหลายไปซื้อแต่ หลายเป็น
ตัวพี่ขวนเนาะอันนั้นแม่นบ่
มักกินหมู มักกินหมู
กินบ่เจ้อ กินหมู
แต่ข้าวดำปลุด
มาอย่างก็
เมื่อคืนเป็นขาวๆได้น้อย
มีเมน กินหมู
เอาไปอยู่เว้ย
มักกินโผนมันย่างมีมีนะ มีมี
ยาว
เออเนาะแม่น อีกเนาะแล้วให้ข้าวน้อยเนาะ
ดังแล้วตัวนั้นแหละ
มันผลิต
บ้านนาคามนะเรา เขาแกล้งน้ำก้อนใช่ไหมคืน
บักนั้นมาบ่คำใส่คำซี่ต้องไปโฟนนั่นเนาะก็
นี่ขึ้นไปฟ้อนอยู่
เอาท่านผู้ชม กินข้าวกินน้ำอิ่มก็สิได้เดินทางกลับบ้านแล้วบัดนี้ มากินปลาก็ พอได้กินอยู่ ก้อยกับเมงป่านะห่อพันเมงป่าจำแจ้วแซ่บอยู่ เกือบห้าโมงแล้วล่ะเบิ่งตะเวนมันนี่ก็ได้เมื่อบ้านแล้วบัดนี้ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สนี้ก่อนทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อทุกคน